พระธัมมทินนาเถรี ประวัติ พระธัมมทินนาเถรี เป็นชาวเมืองราชคฤห์ เมืองหลวงของแคว้นมคธ ท่านเกิดในตระกูลเศรษฐี เมื่อธัมมทินนาเจริญวัยจนโตเป็นสาว ได้แต่งงานกับวิสาขะ ชายหนุ่มผู้มีฐานะทัดเทียมกัน และอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาอย่างมีความสุข เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังแคว้นมคธ และทรงประกาศพระศาสนา ทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงเลื่อมใส และประกาศพระองค์นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เป็นเหตุให้ประชาชนชาวเมืองหันไปนับถือพระพุทธศาสนากันเป็นจำนวนมาก ตอนเย็นจะพากันถือเครื่องสักการะไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ากันเนืองแน่น คนหนึ่งในจำนวนนั้นคือ วิสาขะ สามีของนางธัมมทินนา ปกติวิสาขะเวลาออกจากบ้านไปทำธุระที่ใด เมื่อนางธัมมทินนาตามมาส่งที่ราวบันได เขาจะแสดงความรักฉันสามีที่ดี เช่น โอบกอดหรือคล้องแขนภรรยา บางครั้งเขาเห็นภรรยายืนส่งอยู่ที่หน้าต่าง เขาก็จะโบกมือยิ้มกับภรรยาของตน เวลากลับมาถึงบ้าน เห็นนางธัมมทินนายืนอยู่ที่หน้าต่าง เขาก็จะส่งยิ้มให้ภรรยา หรือเมื่อนางธัมมทินนาลงมาคอยรับที่ราวบันได เขาก็จะโอบกอดภรรยา แสดงความรักกันฉันสามีภรรยาที่ดีทั่วไป วันหนึ่ง วิสาขะบอกภรรยาว่าจะไปวัดเวฬุวันเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก่อนไปเขาก็แสดงความรักต่อภรรยาตามปกติอย่างที่เคยทำมา แต่เมื่อกลับมาจากวัด เขาเห็นนางธัมมทินนายืนอยู่ที่หน้าต่าง เขาก็ไม่ยิ้มให้ภรรยาเหมือนอย่างที่เคยทำในวันก่อนๆ แต่กลับวางสีหน้าปกติ นางธัมมทินนาลงไปคอยรับที่ราวบันได วิสาขะก็มิได้โอบกอดคล้องแขนหรือสัมผัสกายของนางเลย นางธัมมทินนารู้สึกแปลกใจ นึกว่าตัวเองบกพร่องอะไรหรือ สามีโกรธเราด้วยเรื่องอะไรหรือ แต่ก็ยังไม่ได้ถาม คิดจะถามในเวลาที่เหมาะสม เพราะนางเป็นคนฉลาด รู้เวลาควรไม่ควร จึงนิ่งไว้ก่อน คิดไว้ว่าจะถามสามีตอนที่สามีรับประทานอาหารอิ่มแล้ว เมื่อสามีรับประทานอาหารอิ่มแล้ว และกำลังนั่งพักผ่อน นางธัมมทินนาเห็นว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่ควรจะถาม แต่ก็ยังไม่ทันได้ถาม นางก็ได้ยินผู้เป็นสามีเรียกเข้าไปหาและบอกนางว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้นางดูแล และเป็นกรรมสิทธิ์ของนางผู้เดียว เขาจะไม่เกี่ยวข้องด้วย นางธรรมทินนายิ่งรู้สึกแปลกใจมากขึ้น คิดว่าถ้าสามีโกรธเราอย่างที่เราคาดคิดแล้ว เรื่องอะไร เขาจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้เราแต่ผู้เดียว เขาน่าจะแบ่งเอาส่วนของเขาไป และให้ส่วนที่เป็นของเรา นางจึงถามสามี วิสาขะก็ตอบชี้แจงแก่ภรรยาว่า วันนี้ตนได้ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า และได้สำเร็จมรรคผลชั้นอนาคามี จิตของตนจึงไม่ยินดีในสิ่งอันเป็นทรัพย์สมบัติ นอกจากนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะไม่สัมผัสแตะต้องกายเธอ เหมือนอย่างที่เคยทำในฐานะสามีภรรยา เมื่อบวชแล้วไม่นาน ภิกษุณีธรรมทินนาเห็นว่าที่สำนักของภิกษุณีในวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ มีญาติของตนไปเยี่ยมเยือนบ่อยๆ ถ้าใครมาก็ต้องต้อนรับ ทำให้ไม่เป็นอันปฏิบัติธรรม ท่านจึงขออนุญาตภิกษุณีผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ ไปอยู่ในหมู่บ้านชนบทที่สงบ พร้อมด้วยเพื่อนภิกษุณี ท่านได้ปฏิบัติธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนที่หมู่บ้านชนบทไม่นานนัก ก็ได้สำเร็จเป็นอรหันต์ ในเวลาต่อมา ท่านจึงเดินทางกลับมายังเมืองราชคฤห์ ด้วยเห็นว่าเมื่อญาติพี่น้องของท่านได้เห็นท่านจะได้ทำบุญ ทั้งท่านเองก็จะได้ช่วยญาติพี่น้องด้วยการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า วิสาขะได้ทราบข่าวการกลับมาของอดีตภรรยา จึงไปเยี่ยมที่วัดเวฬุวันด้วยความสงสัยว่าที่ภิกษุณีธรรมทินนากลับมายังกรุงราชคฤห์ จะเป็นเพราะคิดจะลาสึกหรือเพราะอะไร วิสาขะคิดจะถามแต่ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะ จึงลองทดสอบถามปัญหาระดับมรรคผลชั้นโสดาบัน ปรากฏว่าภิกษุณีธรรมทินนาตอบได้ถูกต้องทุกข้อ ถามถึงระดับชั้นสกทาคามีและอนาคามีที่วิสาขะได้สำเร็จ ภิกษุณีธรรมทินนาก็ตอบได้ถูกทุกข้อเช่นกัน วิสาขะลองถามเลยขึ้นไปถึงชั้นอรหันต์ที่ตนยังไม่ได้สำเร็จ ภิกษุณีธรรมทินนาตอบว่า วิสาขะ โยมถามเลยภูมิของโยมไปแล้ว ภิกษุณีธรรมทินนาบอกกับอดีตสามีให้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่ตนได้ตอบคำถามทั้งหมดนั้นถูกต้องหรือไม่ วิสาขะจึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลเล่าเรื่องที่ได้สนทนาปัญหาธรรมกับภิกษุณีธรรมทินนามา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกรวิสาขะ ภิกษุณีธรรมทินนาลูกสาวของเรา ตอบคำถามของท่านถูกต้องแล้ว คำถามเหล่านั้นถึงจะให้เราตอบ เราก็จะตอบอย่างนั้น
ผลงาน การเป็นนักเทศน์ของพระธัมมทินนาเถรี ทำให้ท่านช่วยงานเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้มาก เพราะท่านชี้แจงด้วยสิ่งใกล้ตัว เป็นสื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ
คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นคนช่างสังเกตและรู้จักกาลเทศะ เมื่อสังเกตเห็นความผิดปกติของสามีที่ไม่ได้ปฏิบัติต่อตนอย่างที่เคยทำ ก็สงสัย แต่ยังไม่ได้ถามทันทีทันใด คิดหาช่วงเวลาที่เหมาะสมจึงเข้าไปถาม สอง เป็นคนฉลาด คนเรานั้นตามปกติจะต้องพบกับสิ่งที่ตนต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอไป แต่คนฉลาดเมื่อถึงคราวจะต้องเลือกก็เลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สามารถเกื้อกูลต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และผลจากการเลือกนั้นจะต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนและบุคคลอื่นได้ ข้อนี้จะเห็นว่าพระธัมมทินนาเถรี ท่านมาถึงทางเลือกระหว่างการรับทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากกับการออกบวช เมื่อนำมาเทียบกันแล้ว ผลที่เกิดจากการบวชมีมากกว่า ท่านจึงไม่ยอมรับทรัพย์สมบัติแต่ออกบวช
จิตตคหบดี ประวัติของจิตตคหบดี จิตตคหบดีเป็นชาวเมืองมัชฌิกาสันทะ แคว้นมคธ วันที่ท่านเกิด มีดอกไม้หลากสีตกลงบนทั่วเมือง ท่านจึงได้นามว่าจิตตกุมาร จิตตคหบดีได้นิมนต์พระมหานามะมาฉันภัตตาหารที่คฤหาสน์ของตน และได้สร้างที่พำนักแก่พระมหานามะในสวนที่มีชื่อว่าอัมพาตกวัน พระมหานามะได้แสดงโอวาทถึงเรื่องอายตนะหก หลังจากจบธรรมเทศนา ท่านได้บรรลุอนาคามีผล ท่านมีความสามารถอธิบายธรรมได้อย่างดี ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง
ในวันรุ่งขึ้น จิตตคหบดีได้นิมนต์พระอัครสาวกทั้งสอง พร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดเข้าไปฉันอาหารในบ้านของตน และได้นิมนต์พระสุธรรม เจ้าอาวาส แต่พระสุธรรมนั้นไม่พอใจ เพราะนิมนต์ตนในภายหลัง จึงปฏิเสธด้วยวาจาไม่ยอมรับนิมนต์ ขณะที่จิตตคหบดีกำลังตระเตรียมอาหารถวายพระอยู่ที่บ้านของตน พระสุธรรมก็ได้ไปที่บ้านของจิตตคหบดี ได้พูดเสียดสีกล่าวคำหยาบคายกระทบกระเทียบจิตตคหบดี จึงถูกจิตตคหบดีต่อว่า พระสุธรรมโกรธและละทิ้งวัดไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตุวัน กรุงสาวัตถี และกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด ทรงได้ตำหนิพระสุธรรมว่าพูดไม่เหมาะสม ทรงบอกให้เดินทางกลับไปขอโทษจิตตคหบดี เมื่อจิตตคหบดียอมยกโทษให้แล้ว พระสุธรรมได้กลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงเทศนาให้ฟังว่าไม่ควรถือตัวว่าเป็นเจ้าอาวาส ไม่ควรอิจฉาริษยา พระสุธรรมได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความสลดใจ ภายหลังได้ตั้งใจบำเพ็ญธรรม ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
ท่านจิตตคหบดีมีปฏิภาณที่เฉียบแหลม และมีความสามารถในการแสดงธรรมมาก จึงได้รับการยกย่องในเอตทัคคะว่าเป็นเลิศกว่าผู้อื่นในทางเป็นธรรม
ผลงาน สร้างวัดอัมพาตกวัน ท่านได้มีโอกาสพบพระมหานามะ จึงนิมนต์ท่านไปฉันภัตตาหาร และได้สร้างที่พำนักแก่ท่านในสวนชื่ออัมพาตกวัน นิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นประจำ คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง มีสติปัญญา สามารถเข้าใจธรรมที่พระมหานามะและพระสารีบุตรแสดงให้ฟังจนบรรลุธรรมชั้นโสดาบันและอนาคามีตามลำดับ สอง มั่นคงในพระรัตนตรัย เมื่อประกาศตนเป็นอุบาสกยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดชีวิตแล้ว ได้ถวายสวนอัมพาตกวันให้เป็นวัดและเป็นที่ทำบุญของคนในท้องถิ่นนั้น
สาม มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี ชอบทำบุญ เป็นที่รักของคนทั่วไป ไปไหนมีแต่คนให้การต้อนรับด้วยของกินของใช้ สี่ เก่งในด้านการพูดชี้แจงธรรม สามารถอธิบายหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นผู้ยอดเยี่ยมในด้านการอธิบายธรรม